สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูครับผม วันนี้ เราอยู่กันที่ สวนยางพารานะครับ ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศก่อนครับ ช่วงเช้านะครับบรรยากาศที่มุกดาหารนะครับ สภาพฝนครึมๆนะครับ เหมาะกับการ มาทำอะไรที่สวนยางพารา นะครับ มาปลูกยางนั่นเองครับผม นี่คือยางพารานะครับของเราที่จะมาปลูกวันนี้ นะครับ วันนี้นะครับช่องเกษตรไทภูมีเทคนิค นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ในการ ปลูกยางใหม่นะครับ เทคนิคนะครับ เรามาพูดถึง เทคนิคแรกนะครับ ในเรื่องของต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ที่จะนำมาปลูกนะครับให้เพื่อนดูนะครับหนึ่งใบต้องเข้มนะครับ ต้นพันธุ์ ที่เราเลี้ยงไว้ ในถุงชำนะครับ เมื่อเราซื้อมานะครับ ใบยางต้องเข้มนะครับ เป็นสีเข้มเขียวเข้มนะครับ เหมาะในการปลูก แล้วก็ มียอดแตกออกมานะครับ แบบนี้นะครับ นี่ยิ่งเหมาะกับการปลูกนะครับ แต่ ถ้าเขาแตกออกมาเป็นใบอ่อน สีเขียวอ่อนๆอย่างนั้นไม่สมควรนำมาปลูกนะครับ ถ้ายอดออกมาอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสามารถนำมาปลูกได้เลยนะครับ เพราะเมื่อเราปลูกแล้วนะครับยอดเขาก็จะแตกออก ทันทีนะครับ ถ้าเราทิ้งไว้นานทิ้งไว้ที่สแลน ที่บ้านนะครับ ยอดอ่อนออกนะครับ ก็เสียเวลาในการรอให้ใบแก่อีกนะครับ เพราะฉะนั้นยอดขนาดนี้นะครับเพื่อนๆเอามาปลูกเลยนะครับ นี่คือ วิธีการ คัดเลือกต้นพันธุ์ที่จะนำมาปลูกนะครับ เทคนิคสำหรับวันนี้ในการปลูกนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ พื้นที่ของช่องเกษตรไทภูนะครับสวนยางก็จะเป็น พื้นที่ลาดชันนะครับ พื้นที่ลาดชัน เพราะฉะนั้นในการปลูกในพื้นที่ลาดชันเราต้องมีเทคนิคนะครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับหลุมปลูกนะครับ หลุมปลูก เนื่องจากพื้นที่เชิงเขา มันจะมีก้อนหินนะครับ มีก้อนหิน อยู่บริเวณ ด้านล่างค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นหลุมนะครับ ที่เราขุดนะครับ มันจะไม่ได้ตามสูตร ก็คือ 50คูณ50 มันไม่ได้แน่นอนนะครับ ได้ประมาณ 40คูณ40 ประมาณนี้นะครับ เพราะหินค่อนข้างเยอะนะครับ ในการ รองพื้นครับในการปลูก ช่องเกษตรไทภูก็จะใช้ฟอสเฟตนะครับ ผสมกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เป็นฟอสเฟตนะครับผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ครับ ฟอสเฟต หาซื้อ ได้ไม่ยากนะครับ ตามร้านขายวัสดุอุปกรณ์ ร้านเกษตรทั่วไปนะครับ มีฟอสเฟตนะครับ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปนะครับ ใส่รองก้นหลุมนะครับ เมื่อใส่ปุ๋ยเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ นำดินลงนะครับนำดินลงผสมเลยนะครับ ดินที่เราใช้ก็จะเป็นดินบริเวณรอบๆปากบ่อนะครับเป็นหน้าดินนะครับ เกี่ยลงเลยครับ พยายามเกี่ยตรงที่มันสูงๆนะครับลาดชัน นะครับ เกี่ยหน้าดินลงนะครับเกี่ยหน้าดินลง ให้เต็มบ่อนะครับ นี่นะครับ เกี่ยหน้าดินลงให้เต็มบ่อ แล้วเราก็ทำการขุด ปุ๋ยฟอสเฟตแล้วก็เอาไว้อยู่ด้านล่างนะครับรองก้นหลุม เราก็ขุดหลุม เตรียมตัวปลูกได้เลยครับผม วิธีการนะครับปลูก ก็ใช้มีดคัตเตอร์กรีดถุงเลยนะครับ เพื่อจะง่ายในการ แกะถุงนะครับ กรีดลงไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่า รากยางจะขาดนะครับนี่ เพื่อนๆดูนะครับกรีดลงไปอย่างนี้นะครับ วิธีการจับยางนะครับ ก็จับอย่างนี้นะครับเพื่อน ให้มันอยู่กับท่อนแขนของเราอย่าไปจับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว รากเขาจะขาดนะครับออกจากกันนะครับให้จับอย่างนี้นะครับ นี่ครับ วิธีการจับยางที่ถูกต้องครับ ครับส่วนของตายางให้หันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ หันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ขั้นตอนสำคัญขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ในการปลูกนะครับ เราพยายาม เอาตายาง ให้อยู่สูงๆจากพื้นดินนะครับประมาณ3 นิ้วนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวมีคำตอบนะครับ กบดินลงไปเลยนะครับ รอบนะครับ รอบ แล้วใช้ นะครับเท้าของเราเหยียบ บริเวณโดยรอบให้แน่นนะครับ ไม่ให้ ยางมีการ เคลื่อนไหวได้นะครับ เหยียบให้แน่นนะครับแล้วก็ เขี่ยดินลงให้เต็มนะครับ เขี่ยดินลงให้เต็มเสมอ ดินเดิมนะครับดินเดิม นี่นะครับเสมอดินเดิมประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปถมดินมิดจนติดตายางอย่างนี้นะครับ เพราะอะไรนะครับ ช่องเกษตรไทยภูถึงแนะนำนะครับเพราะ พื้นที่ ลาดชันนะครับ มันจะมี ความลาดเอียงนะครับฝนตกนะครับพวกดิน ที่มันสไลด์มากับน้ำนะครับมันก็จะไหลลงมานะครับ ถ้าเราปลูก เอาดินไว้ใต้ตานะครับ เวลา น้ำไหลมาดินก็มาพร้อมนะครับมันก็จะถม ตายางของเราแบบนี้นะครับ มันก็จะถมแบบนี้นะครับ ทำให้ ตายางของเราติดเชื้อโรคได้นะครับเพราะ โรคมัน มาทางดินนะครับ เพราะฉะนั้น ตาของยางนะครับเพื่อนๆ ให้เหลือไว้นะครับให้เสมอ ดินเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ รอบๆนะครับควรจะ ขุดหลุมครับซ้ายขวา นะครับอย่างละ2หลุมนะครับเพื่อน ขุดไว้นะครับ ขุดไว้อย่างนี้เพราะอะไรนะครับเพราะเวลาฝนตกน้ำไหลมา น้ำจะไหลลงที่ต่ำอยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่ขุดมันก็จะนำพาดินชะล้าง หรือมาถม เบ้าหรือตายางของเราได้นะครับถ้าเรา ขุดหลุมอย่างนี้ครับเวลาน้ำไหลมาเขาก็จะลงสู่ที่ต่ำนะครับน้ำไหลก็จะซึมลงนี้นะครับ ดินที่ไหลมาก็จะไหลลงที่ต่ำนะครับ ที่เหลือเป็นน้ำก็จะไหลลงไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ ช่องเกษตรไทยภูมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการ ปลูกยางบนที่ลาดชันนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับช่องเกษตรไทยภูจะพาไปดูยางที่ปลูกไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ช่องเกษตรไทยภูไปทยอยปลูกยางไป เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูยางเดือนที่แล้วนะครับ การเจริญเติบโตจะเป็นยังไงเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวถ่ายให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม แนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการปลูกยางบนพื้นที่ลาดชันครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมใครที่รับชมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่องเกษตรไทยภูด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ นี่ครับเป็นยางที่เราปลูกไว้นะครับได้ประมาณ1เดือนนะครับหรือเดือนที่แล้วนะครับ ได้1เดือนก็เริ่มใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยหยอดปุ๋ยนะครับสูตรเสมอนะครับใส่ นะครับ นี่ ยางนะครับใบเขียวเข้มนะครับ ยอดนะครับเริ่มถอดยอดแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเริ่มถอดยอดนะครับ นะครับ เหมือนที่ช่องเกษตรไทภูได้เกริ่นไว้นะครับตอนต้นคลิปนะครับ นี่นะครับเราควรเว้น ตายางนะครับกับดินไว้นะครับอย่าให้ดินเสมอตายางนะครับเพราะ พื้นที่ลาดชันนะครับ น้ำมันจะไหลหลากลงมานะครับพร้อมกับดินนะครับจะมาถมตายางของเรานะครับเพราะฉะนั้นให้ นะครับเว้นไว้นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มแตกยอดออกมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นนะครับที่ปลูกไว้ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ยางหนึ่งฉัตรนะครับยางหนึ่งฉัตร ต้นนี้ก็แตกสูงนะครับนี่ เริ่มแตกเป็นฉัตรที่สองเริ่มแตกมาแล้วครับ ตอนนำมาปลูกก็มีฉัตรเดียวแล้วก็ ยอดเขาจะ ปริ่มๆนิดนึงนะครับนำมาเพื่อนำมาปลูกนะผ่านไป1 เดือนก็ นี่ครับยอดพุ่งขึ้นมานะครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่ เว้น ระยะ ความห่างของ ตายางกับดินไว้นะครับขนาดเว้นไว้ สูงนะครับนี่ ทางน้ำไหลนะครับ ไหลลงมาก็จะไหล โคลนลงมาด้วยนะครับมาถมตายางนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องช่วยกัน เรียกว่าอะไรต้องตรวจสอบยางของเราให้ดีนะครับ ตัวนี้ นะครับยอดก็ เริ่มปริ่มๆออกแล้วนะครับ นี่ ถ้ายางเราใบเขียวเข้มนะครับยอดเขาแทงแน่นอนนะครับ ถ้าใบยางเขียวอ่อนอยู่ ยังไงยอดก็ไม่แทงออกนะครับ มาดูต้นนี้อีกนะครับ นี่ ครับยอด เริ่มแทงออกนะครับ นี่ครับถ้าใบเขียวเข้มนะครับอย่างนี้นะครับ ใบคือใบสะสมอาหารได้เต็มที่นะครับยอด ต่อไปก็จะออกเองนะครับเพื่อนเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวว่ายางของเราจะไม่ถอดยอดนะครับ เพื่อนๆก็พยายามเน้นบำรุงนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ทำให้ใบเขียวเข้มนะครับเดี๋ยวยอดเขาแทงแน่นอน ครับ นี่ครับตอนต้นคลิป ช่องเกษตรไทภูได้บอกเพื่อนๆว่าให้ขุดหลุม ข้างๆนะครับไว้สัก2หลุมนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะ นี่นะครับเป็นที่ลาดชันนะครับน้ำไหลมา ก็จะไหลลงที่ต่ำนะครับ นี่เป็นหลุมดักน้ำนะครับ ถ้าเราไม่ทำหลุมน้ำเขาก็จะไหลมา ใส่ต้นยางเราอาจจะพัดพาดิน ทำให้ยางเราล้มได้นะครับ เพื่อนๆมันเป็นเทคนิค ดีๆที่ช่องเกษตรไทภูมาแนะนำครับผม ต้นนั้นก็ถอดนะครับถอดยอด ยางหนึ่งฉัตรนะครับเริ่มถอดยอดที่2แล้วนะครับหลังจากปลูกไป1เดือนครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็ พาเพื่อนมาดูยางอายุ1เดือนครับผม ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ